สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับตอนนะครับช่องซีดอสิริมงคล Channel นะครับ
น้องหนูหนูว่าช้างตาลูก
ยินดีต้อนรับนะครับ
นะ
วันนี้ก็
ช้างมอ
คือเก่าแล้วครับผม
ร้องเพลง
พามาเบิ่งความเป็นตาสั่งครับ
คุณย่าก็จะร้องเพลงให้นะคะ
ของ ลูกหลาลูกหลาของ ลูกหลาคนล่าสุดของโครงการคชอาณาจักรสุรินทร์นะครับผมนี่
ถอยไหนนะถอยไหนระวังล้มนะระวังล้มนะ ตกหลุมด้วย อ๋อ
ว่า
ทำไรนะ
เห็นยังนะคนนี้
อาจจะได้
<laughs> โชว์ดำโชว์ดำครับผม
ใช้
คือสิแสดงเร็วแต่ครับผม
ครับ
ครับผม
ใบกล้วยครับ
ก็ไปรับชมกันเลยครับ
ดูตัวอย่างคุณแม่ หนูจะได้ นอนสบายสบาย ตอนที่ก็สั่งว่าทำความสะอาดให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวก็ทำให้หนูแล้ว หนูทำอะไรอะหนู โอ้ตกหลุมนี่ ตกหลุมแล้วตกหลุมแล้ว
สิ
หนู
สิกินนมบ่
ขึ้นได้ไหมลูก
<laughs>
เอาเอาเออขึ้นได้แล้วลูกขึ้นได้แล้ว กินนมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไปเอาอ้อยมาให้แม่หางดีก่อน
นี่ก็จะเป็น ควานสำรองนะครับคุณแม่ควานสำรอง
<laughs> วันช้างรองสวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ควานช้างสำรองนะครับ
ค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเอาอ้อยมาให้
ลูกพริกแกไปปลูกหญ้านะครับ ไปวางหญ้า
ตัวเล็กก่อน
ตอนเช้าๆ <coughs> ใจดีครับแม่หางดีของเรานี่ ควานสำรองก็เข้าได้ครับทำความสะอาดหลักได้ ยืนรับครับ
มาแล้ว
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม
แม่เอาอ้อยมาให้แม่หางดีกับลูกแล้วอ้าวแม่หางดี
ช่วง เช้าเช้าเช้า
จ้า
เป็นแมวอ้อยมาให้โอ
สวยนะลูกเออ
สวัสดีด้วยนะครับนี่
สวัสดีด้วยรู้จักสวัสดีด้วยนะ
ไม่ต้องบอกเลยครับ เอามาให้สวัสดีก่อน
บอกเลยว่าเห็นถืออะไรมา ให้แม่หางดีกินก่อนรอพ่อก่อนนะ
โอ้
พ่อไปปลูกหญ้าอยู่เดี๋ยวก็กลับมาหรอก
โอ้จะควบคักครับคน
ตัวเล็ก ไม่กินนมเหรอลูก
เอา ของมาอาหารมาให้กินนี่สวัสดีเลยครับ
กินนมก่อนแล้ว
ไม่
กินนมก่อนแล้วตัวเล็กแล้ว
ไม่ต้องบอก
ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินนมลูก ใส่เขาจะอิ่มแล้ว เขายืนเฉยเลย เดี๋ยว เอาขยะไปทิ้งก่อน
สงสัยยังไปหิว
ทำความสะอาดให้เขาก่อน
มันแม่ก็จะ
จะได้สบายสบาย
เก็บขยะออกนะครับ จะได้
เดินเล่นสบายอ่ะตัวเล็ก
จะได้สะอาดนะครับคอกจะได้สะอาด เพราะว่าลูกช้างต้อง
ก็ยังไม่มีชื่อนะคะเดี๋ยว
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อ
สอบถามหลายๆคนก่อน
อ๋อ
ที่ พี่เสือด้วยพี่เสือว่า ไปไหนไปไหน
มันก็จะเป็นน้อง น้อง ตัวเล็กนะครับแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ่ายช่องแม่พังหางดีนะครับ
นี่ก็ภาคไปยุ่งค่ะ
ยังไม่ได้ไปโรงเรียนครับยังไม่เปิดเทอมก็จะอยู่ ช่วยคุณตาคุณยายนี่แหละครับ ถ่ายคลิปดูแลช้างครับน่ารักมาก
ไปจะ เดี๋ยวมาที่ เออ เอาแต่ไทยแบบ
บอกเสียงดังๆเด้อเมื่อกี้แม่เขาคุยแบบนี้
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ ทำความสะอาดยังไม่เสร็จนะคะ ทำความสะอาดให้หนูก่อนหนูจะได้เดินเล่น สบายสบาย แม่ก็กินดีกินอ้อย ไม่มีอะไรเลยวันนี้ ย่า วันนี้ทำไมหนูไม่เอาหนู เอาทิ้งเลยเหรอ ไม่ชอบหรือไง พ่อชอบ
ยามมาขึ้นนี่นอนโดนบ่นี่ เพิ่นนอนโดนบ่ยามมาขึ้นนี่ครับสั่งหน่อยนี่
ไม่รู้เลยยายไม่รู้เลยแม่ไม่รู้เลย
อ๋อ อ๋อ
ต้องถามพ่อเขา
อ๋อ พี่คือคนป่ะ
พ่อเขาสองวันอ่ะเขาก็นอนลืม เขาไม่นึกว่าเขามี เขามีตัวเล็กอ่ะเขานอนลืมเลย
เมื่อยเนาะเฝ้า
เมื่อยเฝ้า
ก่อนจะคลอดช่วงก่อนจะคลอดนี่เฝ้ากัน
เฝ้ามาสองคืนสามคืน
นะ พี่เจอก็เมื่อย แต่ไม่เป็นไรครับแม่พังหางดีของเราใจดีครับผม
ลืม ลืมไปว่าตัวเองมีตัวเล็กอ่ะ ตื่นขึ้นมากูลืมนอนลืมว่ามีตัวเล็ก แกบอกว่าอย่างนั้น
ตอนตอนยังไม่คลอดผมมาถ่ายนี้เขา แม่เขาจะหงุดหงิดหน่อยนะครับ สังเกตดูแต่พอได้ลูกนี้ไม่หงุดหงิดนะครับแต่ผมถ่ายนี่ไม่ยังไม่ได้เลย
ไม่
อารมณ์ดีนะครับ
รักษาลูกดีมาก
พอ ครับ
เขารักลูกมากเลย ลูกทำอะไรเขาก็ ถ้าลูกนอนเขาก็จะเอา มือเอางวงไปปัดปัดเหมือนเขาปัดยุงให้
อืม
เขารักลูกมากเลยค่ะ
เวลาลูกนอนก็จะไล่ยุงให้ด้วยครับประมาณนั้นเป็นคนเรา
เขาไม่ดุด้วย เขากอดลูกดีเลย ถ้าลูกนอน เขาก็จะ ถ้านอนนานเขาก็จะเรียกลูกว่าเขาก็คงจะเรียกว่าคือเขากินนมนั่นแหละภาษาเรา เขาก็กวักกวักลูกเขาเขาเขาก็ลุกขึ้นมา ลูกนอนก็ไม่ปล่อยให้นอนเขาก็ยืนเฝ้า ยืนเฝ้าพอลูกตื่น ก็ลูกก็ไปกินนม บางทีลูกไม่ถึงเขาก็เขาก็ โยกตัวให้เขาก้มตัวให้เพราะว่าลูก
แต่ น้องนี่
แต่ตอนนี้เขายืนได้แล้ว
ไม่ยอมออกจากห่างแม่เลยครับผมมาถ่ายสามวันนี้
เขาแข็งแรงดีนะคะ
ไม่ห่างจากแม่เลยนะครับ
ขอบคุณเอฟ ซีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
อยู่แต่
ตัวเล็กแข็งแรงดี
สังเกตดูดิอยู่แต่ใต้ท้องแม่ตลอดเลยนะครับ
แม่ก็แข็งแรงดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
อยู่ใต้ท้องคุณแม่ตลอดเลยครับ
เพื่อนบ้าน
อ๋อมาอีกแล้วครับช่องช่องพายทองเงินครับมาแต่วัด
เพื่อนบ้านมาเยี่ยมแล้ว เป็นไรนะคะ
ช่วงนี้กำลังเนื้อหอมนะครับเป็น เป็นตาสั่งครับพี่น้องช่วงนี้
โอ้เขานอนท้องแม่เขาเขายืนอยู่นี่แหละ
ยังว่ามีซื้อ
ใต้ท้องแม่เขานี่แหละ
ยัง ยังเป็นตาสั่งครับช่วงนี้กำลังเป็นตาสั่งหลาย คำคูณนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคำคูณคำคูณนะครับ
กินนมไม่หิวนมละลูกยังไม่หิวเหรอ
คำคูณให้ให้ลุงพริกนะครับให้พ่อพริก
ยังไม่หิวนมเหรอตัวเล็ก
แม่พังหางดีของเรา
เขี่ยหาอะไรไม่รู้
ยืนรับสงสัยสิยืนรับนี่เนาะ อยู่อยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเลยครับ
งง
ก็
งงอะไรอะลูกเออแม่ก็
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม
จับ เออเขาอยู่นี่แหละเขาอยู่ใกล้ๆหนูนี่แหละ
ทั้งคนติดตามใหม่นะครับผม
แม่ครับผมอยู่นี่ครับก็บอกแม่สิลูก
ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
แม่ครับผมอยู่นี่ครับเออไปตกหลุมนั่นน่ะ
ติดตามตลอดนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับ
พ่อยังไม่ หาดินมาใส่เลยเป็นหลุม
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคำแนะนำนะครับจาก เอฟ ซี นะครับผม
เราก็ ดูตัวเล็ก แม่เขาไปอยู่ตรงนี้แล้ว
ยืนกินเซยครับผมพี่น้องยืนกินอย่างแซ่บเลยครับ
อยู่ใต้ท้องแม่
จะกินน้อยครับยำมาซอง อยู่ใต้ท้องตลอดเลยครับ
น่ารักมากเลย
ถ้าลูกหน่อยมาลูกตาหน่อย
คืนที่ตกหลุม
ถ้าจะใช้คลิปด้วยกันเลย
พ่อวิ่งมาเอาขึ้นยังจะขึ้นไม่ได้เลย
ยังมันไปอยู่คนโตบ้านครับก็บ้านอยู่
ตอนแม่เขาคลอดเขาก็
ฮะ หายเลยอ่ะ
มันเป็น
เอามือข้างมือที่ใส่มือหาย
ก็ ตัดถุยดินถุยดินก็เป็นหลุม
ได้ยินแต่เสียงหัวเราะพอไว้ครับผม แกนี่กินต้มไก่ดูครับเลยอารมณ์ดี
ตกคืนนี้
แค่เดี๋ยวให้ดู ว้าวมันแรงเลย
ทำความสะอาดเลยค่ะที่เสร็จแล้วก็ จะให้หนูเดี๋ยวก็จะเอามาให้หนูอีก เอาหญ้าให้หนูอีก
มาแต่บัตร
เขาก็จะ
เสียบครับเสียบเสียบยำเป็นตาเสียบ <coughs> อ่ะวันนี้อยู่น้ำแม่ตลอดเลยครับบ่ออกข้างเลยครับ มักแข้งครับ ชอบความอบอุ่นหลายเพิ่นนี่ อยู่แต่ในท้องแม่ตลอดเลยครับผม
คนสบาย
เพิ่นก็สิว่า รู้สึกปลอดภัยประมาณนี้แหละครับผมอบอุ่นอยู่ใกล้ๆแม่นี่ สิมีความปลอดภัยสูงอีหยังประมาณนี้แหละครับผม ตามภาษาเด็กน้อยเนาะอยู่ใกล้ๆอ้อมอกแม่เพิ่นก็มีความสุข ยังเล็กครับ คันใหญ่นี่จัก คือเด็กน้อยล่ะครับน้อยๆนี่ติดพ่อติดแม่บัดใหญ่ขึ้นละโอ้ย ติดหมู่ติดพวกแหล้วครับตอนนี้น่ะติดพ่อติดแม่อยู่ใหญ่ขึ้นก็ หาเลาะหาหยังพุ่นล่ะ ก็สิคือกันล่ะครับผมกับช้างคน เฮาครับผม น้อยๆนี่อ้อนพ่ออ้อนแม่เก่งหั้นนะ
ลูกก็บอกแม่ด้วยครับผมอยู่นี่แม่ครับ ผมอยู่ ใต้ท้องแม่นี่นะครับ
มื้อนี้นี่บ่ ค่อยขยับครับนมก็บ่ทันกินครับมัน อารมณ์ดีอยู่ครับแม่หางดีของเรา
เดี๋ยวใจเย็นๆที่ดูออก
ครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมติดตามช่องของเรานะครับผมช่องซีดอสิริมงคล Channel นะครับ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผม